สวัสดีค่ะ มาพบกับฮักแพงอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่อมปลาดุกค่ะ ไปรับชมเลยนะคะ อ่อมปลาดุกใส่บวบแล้วก็ฟักทองค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ตำนะคะ ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะพริกนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็ เอาฟักทองกับบวบมาล้างนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เรามีลูกโดดใส่ด้วยนะคะ มีพริกหยวกใส่ด้วยค่ะ ปลาดุกเราก็หั่นนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ นี่ค่ะเครื่องแกงเราค่ะ เครื่องแกงเรานะคะ แล้วก็ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำนะคะ พอเดือดเราก็เอาลงหม้อเลยค่ะ เอาเครื่องปรุงเราลงหม้อเลยนะคะ ใส่พริกแห้งหรือว่าพริกสดก็ได้นะคะ พอเดือดนะคะเราก็ใส่ รสดีนะคะลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า กะเอาเลยนะคะ ประมาณ2ช้อนหรือว่า3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะใครจะใส่ยังไงนะคะแล้วก็ใส่ฟักทองลงไปนะคะ ฟักทองมันจะน่านสุกนะคะเรา ก็ต้องใส่ก่อนเลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะฟักทองค่ะ ใส่ลงไปพร้อมลูกโดดนะคะ พอฟักทองเรานะคะ สุกได้ครึ่งหนึ่งประมาณกะเอานะคะ ไม่ต้องให้มันสุกนะคะ เราค่อยใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ฟักทองจะสุกยากนะคะ เราต้องใส่ ลงไปก่อนเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนิดหน่อย หรือว่าข้าวพองนะคะ คั่วให้มันเหลืองๆค่ะ ใส่ลงไปช้อนโต๊ะนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ มันก็จะหอมค่ะ บ่มีข้าวพองค่ะ ก็เลยใส่ข้าวคั่วค่ะ 1 ช้อนนะคะ ถ้าข้าวพองนี่จะสีสวยค่ะ อันนี้ออกจะ ดำนิดหน่อยนะคะ ออกเหลืองๆค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เนื้อปลาดุกของเรานะคะจะสุกเร็วนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เราก็เอาบวบลงไปนะคะ ใส่บวบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอให้บวบสุกค่ะ เนื้อปลาเราก็จะสุกพร้อมบวบนะคะ คนนิดหน่อยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ อ่อมปลาดุกจ้าพี่น้อง อ่อมปลาดุกใส่บักบวบกับฟักทองค่ะ ฟักทองเราก็สุกแล้วนะคะ บวบเรายังไม่สุกรออีกนิดนึงนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบรสไหนนะคะ เนื้อปลาเราก็สุกแล้ว หอมเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าชอบนะคะ เอาไปทำตามได้เลยนะคะ พอสุกดีทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ผักแมงลักหรือว่าผักอีตู่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักอีตู่หอมขนาดค่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมาหอมไปทั่วเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ